พูดอะไรไม่สำคัญ แต่มันสำคัญตรงที่ใครพูด ถ้าอยากมีแบรนด์ประจำตัวเองให้คนยอมรับ คุณก็ต้องผสม สาม สิ่งนี้เข้าด้วยกันให้ได้ค่ะข้อแรก สิ่งที่คุณพูดใช้จริตแบบเพื่อนถึงเพื่อน อารมณ์ให้พูดประมาณว่าพูดไปแล้วอ่ะชีวิตเพื่อนอ่ะจะดีขึ้นมากๆ สิ่งที่เราพูดเป็นประโยชน์กับเขาค่ะไม่ใช่คุณ สอง ความสม่ำเสมอค่ะ สิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นได้เมื่อคุณลงแรงลงเวลาจนผู้คนเขาสัมผัสคุณและคุ้นเคย ถ้าวันนี้เขาสัมผัสคุณต่อเนื่อง มันจะเกิดความรู้สึกวางใจ ในระยะยาวคุณจะขายได้ต่อเนื่องเช่นกันค่ะ สาม ตัวตนของคนพูด ในตลาดที่ลูกค้าแยกไม่ออกว่าใครเป็นใคร เยอะแยะไปหมดเลย เหมือนเหมือนกันไปหมดเลย ไม่รู้ว่าจะซื้อกับคนคนไหนดี สิ่งที่มันจะเป็นตัวช่วยคือตัวคุณนั่นแหละค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดลูกค้ามั่นใจในตัวคุณแล้วอ่ะเขาจะไปซื้อกับคนอื่นทำไมล่ะคะ ผสม สาม ข้อนี้นะคะ เอาหลอมรวมกันให้ละมุนนะคะ โดยคุณไปโฟกัสที่แฟนเพจลูกค้าของคุณเท่านั้น แล้วคุณจะแสดงมันออกมาได้อย่างธรรมชาติ ยิ่งกว่านี้ถ้าคุณสร้าง คุณจะยิ่งเป็นสินทรัพย์ที่มีค่ามากค่ะ แล้วยิ่งสะสมไว้ คุณจะเก็บเกี่ยวได้ตลอดชีวิต สร้าง personal branding ทำครั้งเดียวขายได้ตลอดชีวิตค่ะ ด้วยรักจากพี่เป้ค่ะ